1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN นายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีบอกว่าพม.จังหวัดยื่นร้องศาลแล้วกรณีของน้องไนซ์เชื่อมจิตโดยศาลนัดไต่สวนกลางเดือนมิถุนายนนี้โดยพม.จะรีบหาข้อมูลเอกสารหลักฐานยื่นขอศาลคุ้มครองสิทธิ์ของเด็กเพื่อไม่ให้ผู้ปกครองนำเด็กไปทำกิจกรรมต่างๆเหมือนที่ผ่านมาส่วนอีกเรื่องที่ค่อนข้างพีคล่าสุดอดีตแอดมินเพจได้ออกมาแฉพฤติกรรมของน้องไนซ์และครอบครัวโดยในเอนามสมมุติบอกว่าที่ลาออกจากทีมแอดมินของน้องไนซ์หลังทำงานได้แค่2ปีช่วงแรกเขาไปเป็นแอดมินน้องไนซ์เป็นเด็กน่ารักแต่ช่วงหลังๆพฤติกรรมน้องเริ่มเปลี่ยนไปใช้ความรุนแรงและใช้คำไม่สุภาพกับแอดมินมากขึ้นส่วนสาเหตุตัดสินใจลาออกครอบครัวน้องเริ่มหารายได้จากการขายคอร์สการทำหนังสือการนำเสื้อออกมาขายแล้วเอาชุดที่น้องใส่ทำกิจกรรมไปประมูลเป็นเงินหลักแสนซึ่งตัวเองมองว่ามันผิดแนวทางของพระพุทธศาสนาไปไกลมากแล้วก็เลยชวนแฟนลาออกขณะที่ประธานกลุ่มเป็นหนึ่งนางสาวชลิดาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีญาติธรรมขอบริจาคที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้แม่น้องไนซ์แต่ปรากฏว่าแม่ก็ไม่รับและนำเงินบริจาคไปซื้อที่ดินด้วยตัวเองที่ดินนี้มี5แปลงลงขายในเพจซื้อขายในที่ดินสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ปี 2017 ราคาประมาณ 700,000 กว่าบาทก่อนจะมีการขายออกไป1แปลงโดยจากการเช็คพื้นที่314 ตารางวาราคาประเมินอยู่ที่ 250,000 บาทกว่าเท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าอัพราคาขึ้นมากว่า 7 ล้านบาทซึ่งทางครอบครัวน้องไนซ์ออกมาไลฟ์บอกว่านำเงินบริจาคมาซื้อที่ดินนี้และก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมเป็นเงิน 15 ล้านบาทเลยตั้งข้อสงสัยลักษณะนี้เป็นการฟอกเงินอีกหรือไม่ จากเหตุระทึกเมื่อวานนี้รถโรงเรียนพุ่งชนรถเก๋งกลางสี่แยกนักเรียนได้รับบาดเจ็บไป 11 คนสาหัส 1 คนสุดท้ายหมอสุดยื้อน้องเสียชีวิตแล้ว เมื่อช่วงเย็นวันนี้ตำรวจสภ.พัฒนานิคมลพบุรีรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนชนกับรถเก๋งที่เกิดเหตุพบรถรับส่งนักเรียนโรงเรียนเพนพัฒนาในสภาพพลิกคว่ำใกล้กันเจอรถเก๋งยี่ห้อนิสสันสีน้ำเงินร่วงตกลงไปข้างทางในสภาพล้อชี้ฟ้าเหตุการณ์นี้มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บ 11 คนหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนแต่สุดท้ายตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าน้องวัย 6 ขวบน้องเสียชีวิตแล้วเพราะน้องบาดเจ็บสาหัสจริงๆจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถตู้รับส่งนักเรียนขับมุ่งหน้ามาจากซอย 18 สายเอกส่วนรถเก๋งออกมาจากซอย 17 สาย 2 เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟเตือนรถนักเรียนพุ่งใส่รถเก๋งเสียงดังสนั่นจนรถตู้พลิกคว่ำส่วนรถเก๋งก็กระเด็นตกข้างทางโดยจุดนี้หลายคนขนานนามว่าสี่แยกวัดใจไม่ตายก็เจ็บจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบแก้ไขให้หน่อยหรือติดสัญญาณไฟเพื่อป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุแบบนี้อีก พบศพปริศนาสภาพเน่าเปื่อยถูกทิ้งไว้ในพื้นที่รกร้างย่านลาดกระบังคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว1 เดือนพนักงานสอบสวนสน.ลาดกระบังและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าริมถนนพัฒนาชนบท 4 ที่เขตลาดกระบังหลังเข้าไปในพื้นที่พบเป็นที่เช่าจอดรถบรรทุกของบริษัทแห่งหนึ่งห่างจากถนนหลักประมาณ200 เมตรสภาพศพเน่าแล้วไม่สามารถระบุเพศหรือตัวบุคคลได้นอนหงายอยู่ในพงหญ้าใต้ต้นกระถินสวมกางเกงขาสั้น2ชั้นไม่สวมเสื้อไม่มีรองเท้าในที่เกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงประมาณ 5 โมงเย็นขับรถลงเข้าไปในซอยนี้พยายามจะกลับรถแล้วแต่เห็นต้นกระถินก็เลยจอดรถเก็บกระถินเพื่อเอากลับไปเลี้ยงแพะที่บ้านก่อนแต่สุดท้ายเจอศพนอนอยู่ตกใจรีบแจ้งตำรวจสันนิษฐานตอนนี้การเสียชีวิตนี้น่าจะเกิดขึ้นมาแล้วกว่า1 เดือนหลังจากนี้จะส่งร่างชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจหาอัตลักษณ์และจะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป จากเรื่องของลูกเสือหลุดเข้าไปในชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราทำชาวบ้านแตกตื่นสุดท้ายจับกันได้จนมีผู้มายื่นเอกสารยืนยันเป็นเจ้าของลูกเสือโคร่งตัวนี้เลี้ยงในฟาร์มแต่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าน้องไม่ใช่ลูกเสือแต่เป็นไลเกอร์สัตว์ลูกผสมระหว่างสิงโตกับเสือโคร่งที่มีกองถ่ายติดต่อมาเช่าไปถ่ายทำแล้วต้องเพ้นลายให้น้องดูเหมือนเสือก็เท่านั้นส่วนกฎหมายไทยก็บอกว่าเอาผิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายคุ้มครองตัวไลเกอร์จนเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นน่าสงสัยขึ้นมาเมื่อวานชุดเหยี่ยวดงไปตรวจสอบทางฟาร์มปรากฏว่ามีการนำสัตว์ที่อ้างว่าเป็นลูกไลเกอร์มาโชว์แต่เจ้าหน้าที่คาดว่านี่ไม่ใช่ตัวเดียวกับที่เป็นข่าวโดยตรวจสอบแล้วตัวนี้เป็นลูกสิงโตไม่ใช่ไลเกอร์และไม่ใช่ตัวที่หลุดออกมาสุดท้ายต้องไปตรวจฟาร์มกันอีกรอบรอเกือบชั่วโมงจนผู้ดูแลเปิดให้เข้าไปจนเจ้าของฟาร์มติดต่อกับเจ้าหน้าที่นัดเจรจาด้านนอกแล้วเขาก็นำเอกสารมายอมรับว่าสัตว์ที่พบนั้นเป็นเสือโคร่งจริงๆไม่ใช่ไลเกอร์ตามที่อ้างไว้และนำเจ้าเสือโคร่งตัวที่เป็นข่าวมาให้เจ้าหน้าที่ดูส่วนตัวที่นำมาแสดงก่อนหน้านี้เป็นลูกสิงโตล่าสุดนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าลูกเสือโคร่งตัวจริงที่โผล่บางประกงนั้นอายุประมาณ5 เดือนส่วนลูกสิงโตที่เป็นข่าวออกมานั้นเป็นคนละตัวกันอายุประมาณ2 เดือนแต่ทั้ง2ตัวนี้ได้มาไม่ถูกต้องนี่เป็นการครอบครองโดยมิชอบก็เลยต้องยึดทั้ง2ตัวเอาไว้และดำเนินคดีโทษของการครอบครองผิดกฎหมายจำคุก10 ปีปรับ 100,000 ส่วนที่เจ้าของอ้างว่าซื้อเสือโคร่งมาจากชายแดนก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งและฟาร์มบางคล้าก็จะเกี่ยวข้องกับการทำผิดไหมอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ฟาร์มบางคล้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมอุทยานแต่เขาขึ้นทะเบียนกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ป่าควบคุมและเจ้าของลูกเสือลูกสิงโตเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ที่นครปฐมขอตรวจสอบอีกครั้งว่าเสือสิงโตในฟาร์มทั้งหมดได้มาถูกต้องหรือเปล่า